คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดก็จะพามาตามเลขต่างประเทศเด้อค่ะ เลขลาวเลขฮานอยเด้อค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีเด้อค่ะ ว่าเซียนนิรนามเพิ่นให้เลขเขา ฮานอยพิเศษแล้วก็ ลาวกับเขาเด้อค่ะ แล้วก็เขาโตดค่ะ แล้วก็เขาวิ่งค่ะกะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเลขเพิ่นกะแน่นอนมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี กะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แอดก็จะนำตัวเลขดีๆ เด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเด้อค่ะ กะมารับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เซียนนิรนามเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลข มาให้เฮาได้รับชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ เลขวันที่ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหกห้าค่ะ เลขลาวเลขฮานอยนะคะเย็นนี้ค่ะ ค่ะมารับชมพร้อมไปพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะให้เบิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเดี๋ยวก็จะว่าขีดตัวจั่งสิแม่ค่ะ ขีดตัวก็คือโกหกล่ะค่ะ เดี๋ยวจะว่าขีดตัวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เลขวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเมื่อกี้เด้อค่ะ วันวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เด้อค่ะ เลขที่เพิ่นให้มา เลขลาวเลขฮานอยเด้อค่ะเซียนนิรนามค่ะ เพิ่นให้ วิ่งที่สี่กับหกค่ะ ซึ่งโตวิ่งนี่ เขาฮานอยเอ่อพิเศษเขาหกหกได้อค่ะ เลขล่างกะ ซึ่งเขาวิ่งหกเด้อค่ะ แล้วก็เขาโตดค่ะ เขาโตดฮานอยพิเศษคือกันค่ะ ฮานอยพิเศษแปดสามแปดสามสี่นะคะ มันออกสี่แปดสามเอียงนี่แหละค่ะ แอดก็จำตามที่จำคับใครคับค่าค่ะ แล้วก็ลาวลาวลาวนี่เขาเลขล่างเด้อค่ะ เขาสี่สามค่ะ กะเลขก็บ่หลายตัวค่ะกันนารุ่นมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ในส่วนของตัวเลขเพิ่นเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบสี่อันนี้คืออันเก่าเด้อค่ะ เอามาเป็นหลักฐานยืนยัน ยืนยันที่เซียนนิรนามเพิ่นให้ตัวเลขมาเด้อค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของมื้อนี้เด้อค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ เลขลาวเลขฮานอยเด้อค่ะ เลขลาวเลขฮานอยของเซียนนิรนามเด้อค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งที่สองกับห้าเด้อค่ะ สองกับห้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ สองกับห้า นี่ค่ะ สองกับห้าเลขสามตัวจะมีอยู่สองชุดค่ะ มีเก้าสี่สองแล้วก็หกเจ็ดห้านะคะ เอ่อสำหรับเลขสองตัวก็จะมีสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสอง ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าเด้อค่ะ กะลอง ไปรุ่นเบิ้งเด้อค่ะ เอฟ ซี ลองไปรุ่นเบิ้งค่ะ กะ น่าสนใจอยู่ค่ะ ในส่วนของตัวเลขเพิ่นค่ะกับ เลขกะบ่หลายตัวปานใดค่ะ เพราะว่า ก็น่าเสี่ยงเบิ่งอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็หายเป็นแนวทางเด้อค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ วิจารณญาณ ในการรับชม สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมอยู่แล้ว หรือว่า กดไลค์กดถูกใจอยู่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กดแชร์กันออกไปก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ในส่วนของตัวเลขของ เซียนนิรนามหรือว่าจะเป็นของเซียนใดก็แล้วแต่ก็ลอง เอ่อคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ว่าอยากให้ตามเซียนใดแต่ว่าเลขน้องภูมิกะ น้องภูมิได้เว้าแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะ มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิเด้อค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวเลขวันที่ยี่สิบสี่เด้อค่ะยี่สิบสี่ตุลาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ เลขลาวเลขฮานอยเซียนนิรนามเด้อค่ะ เพิ่นก็ให้วิ่งมาที่สองกับห้าเด้อค่ะ ส่วนในเลขสามตัวก็จะมีเก้าสี่สองหกเจ็ดห้าค่ะสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองค่ะ ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าซึ่ง เอฟ ซี ท่านใดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดค่ะ ที่เอ่อบ่อยากลงทุนหลายก็ลองเอ่อวิ่งเบิ่งนะคะวิ่งกะ เข้าเกือบทุกงวดเลยค่ะ ของเซียนนิรนามเพิ่นเนี่ยค่ะกะ ฝาก ฝากด้วยค่ะ เพราะว่าแอดก็ว่าวิ่งนะก็บ่หลายโตค่ะถ้าถ้าว่าเลขในนี้อาจจะหลายโตนะคะอาจจะหลายโตไปจักหน้อยกะ สำหรับคนที่บ่มีทุนก็ลอง ลองวิ่งเบิ่งก็ได้ค่ะ ลองวิ่งลองรูดเบิ่งค่ะ เพราะว่า เลขอาจอาจสำหรับคนทุนหน่อยก็อาจจะว่าหลายโตจั่งซี้แหมค่ะก็ ลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เด้อค่ะ แอดก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อค่ะ คุณหมอคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ท่านใด ที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ตุลานี้เด้อค่ะ เลขลาวเลขฮานอยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่เล่นกะ กะบ่เป็นหยังค่ะ กะหายเป็นแนวทางค่ะ ในคลิปนี้เด้อค่ะ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กดอยู่แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ เซียนนิรนามเพิ่นกะถนัดในเลขลาวเลขฮานอยเด้อค่ะ เอฟ ซี เลขลาวเลขฮานอยเพิ่นจะถนัดค่ะ ถ้าเลขอื่นเพิ่นก็บ่ค่อยปานใดค่ะ เพิ่นจะให้วิ่งวิ่งนี่ เพิ่นจะเข้าทุกงวดเลยเด้อค่ะ เข้าแทบทุกงวดเลยค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ เลขลาวเพิ่นก็เข้างวดเมื่อกี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากกันไว้ค่ะ ฝากกันไว้เท่านี้ล่ะค่ะ พ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดี